Der macht, dass er sich hinsetzt.
สวัสดีครับ เช้าวันนี้มาพบกับโปรแกรม ช้างให้ Elephant Care ของปางช้างกำมลาทีมงานช้างให้ไทยแลนด์มหาชนครับ
Geh hin zu dem Mann, Sabina.
ธรรมชาติรอบด้านครับเมื่อคืนฝนตกหนักครับ
Ja.
เรียกความ ชุ่มชื้นให้กับธรรมชาติให้กับต้นไม้ครับนะครับ
Geh hoch, Sabina, geh hoch.
โอ้ครับสไตล์ของ ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับนะครับ
Sabina.
ผังแท่นแก้วครับ ช้างสวยช้างงามแล้วก็ช้างน่ารักแสนรู้ ของพวกเราครับดูแลให้บริการลูกค้าครับ
Auf den Beinen draufstellen.
เดิม แล้วก็กับควานที่ระดับมือโปรของที่นี่อีกคนหนึ่งครับ พี่ซอครับ ว้าว <laughs> ดูครับเล่นกันสนุกกันครับ
Oh, no, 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 no. Oh, ได้ Baby sit down here. Oh, ah, two two. Two, two.
ดูครับ <laughs> แอคท่า action นะครับ กว่าจะได้แต่ละท่าครับน่ารักสนุกครับดูครับ <laughs> ลูกค้า happy มากครับ
Was los? Hände hoch. Warte.
สระบนภูเขา
Ja.
sea view ธรรมชาติที่ งดงามลงตัวครับ
Nö, nö.
One more. เอานี่ครับ Super two. Oh.
Keine Angst, Sabina.
อ่าน
Frag an, frag den Russen.
อ่า super two.
Danny.
สังเกตที่รอยยิ้มของลูกค้านะครับว่าลูกค้ามีความสุขหรือไม่ครับ
Wieso denn?
ตาบาดันเบา เบาเบามันทำไมจะดังเนี่ย ดังเบา โอ้ เบาเบา two บาดเบา เบาเบา two เบา เบา two เบา เบาเบา เออ บาด เบา บาดันเบาเบา ฮัลโหล ฮัลโหลลูกบอกว่าเดี๋ยวไหนนะ อ่าพี่ใหญ่เริ่มเลย ฮัลโหล ฮัลโหล เริ่มบ้าน
สวยงามครับ ต้นไม้ใหญ่ ซีวิวทิวทัศน์แล้วก็ทะเลครับ
โลโล เยซู
แล้วก็ไกด์ผู้จัดการระดับมือโปรครับ นะครับ พี่อ๋องครับ อดีตเคยเป็นควานช้างครับแล้วก็ตอนนี้ ก็ หันแปรผันตัวเองมามาเป็นผู้ช่วย เป็น ผู้จัดการของซิปไลน์ครับแล้วก็เป็นผู้จัดการของที่นี่ด้วยครับปางช้างกำมะลาครับดูแลน้องๆได้เป็นอย่างดีครับอยากจะฝากไว้ครับ
Was? Doch gerade nein.
คนดีคนหนึ่งครับ
Wie oft soll ich jetzt noch nein sagen?
ของ สังคมไทยครับ แต่ไปที่ไหนอย่าไปรับนะครับเดี๋ยวแย่งลูกเดี๋ยวแย่งพนักงานดีๆของผมไปนะครับ
Okay.
โอเค thank you เนี่ยครับ
Ja. Same price.
<laughs> เห็นไหมครับลูกค้านะครับ อาบแค่สิบนาทีครับนะครับอาบแค่สิบนาทีลูกค้า happy ลูกค้าโอเคเนี่ยครับขอขอแค่นี้ครับ นะครับเนี่ยมี ขอแค่ความสุขแล้วก็สิ่งมหัศจรรย์เกี่ยวกับช้างไทยครับแล้วก็การบริการด้วยใจของพวกเรานะครับ ลูกค้าโอเคแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงครับนะครับโปรแกรมครึ่งชั่วโมงป้อนแล้วอาบน้ำนิดๆเล็กๆง่ายๆ นะครับสบายๆแต่ลูกค้า happy ครับ ขอแค่ได้มาสัมผัสช้างนะครับได้ถ่ายรูปกับช้างแค่นี้นะครับโอเคแล้วครับ พังแท่นแก้วนะครับ หรือว่าพังโม่แย่จากเมืองยะพอครับ มาเป็นดาราทีมงานช้างให้ไทยแลนด์อีกเชือกครับ เร็วๆนี้ก็ พังอิงฟ้าครับหรือพังโม่คือก็ จะได้ทำงานปกติแล้วครับตอนนี้กำลังพักนะครับแล้วก็สร้างความสนิทสนมกับควานคนเลี้ยงคนใหม่กับบ้านหลังใหม่นะครับ เดี๋ยวพอลงติลงที่แล้วก็ทำงานกัน นะครับรับ
ลูกบอล
บริการ ลูกค้ากันครับ
ลูก บอล
โอเคครับเช้านี้กับ โปรแกรม ช้างให้ Elephant Care ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ที่ปางช้างกำมะลาครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.